สวัสดีจ้าเต็งตองชาแนลจ้า ผมช่องเต็งตองชาแนล วันนี้มากินไก่ KFC แป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่ง รอคิว รอคิวรอคิวแป๊บหนึ่ง คิวที่161รอ ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่จากกุ้งโดนัท รอกุ้งโดนัทยังไม่สุก นั่งรอไปก่อนค่ะ คิวที่62แล้ว61ต้องรอค่ะ62ไปแล้ว เพราะเรารอกุ้งโดนัทก็เลยช้ากว่าเขาค่ะ ค่ะกุ้งโดนัทจะถ่ากุ้งโดนัท พ่อลูกนั่งรอแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเขาบอกให้รอแป๊บ พออยากกินแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะ เลยมันเลยกิน ว้ายผสมกัน <laughs> เอาขึ้นนี้เอา
เออนั่นแหละไก่ไม่เจ๋ง
นี่แหละ ไม่เจ๋งเอาพ่อไปไหนอะ
นู่น นู่นไง
เอาอะไร
นี่แหละไปล้างมือ
อ่ะมาจ้ะกินไก่ KFC วันนี้ โอ้เสียง <laughs> อ่ะมา
เอา
เอานี่ลองไก่เนี่ยไก่ผู้พัน
วันนี้วันอะไร
ฮะ
ไก่ผู้วันวันอังคาร ตอนคนไม่อยู่ทำไมไม่สั่ง
น้ำให้หน่อยเผ็ดมาก น้ำให้แม่หน่อยเผ็ดมาก
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ก็ไม่ต้องจะละลายไงลูกก็ต้องรอดิ
อะไร
ไอติม ถ้ากินก่อนนี้ก็กินไอติม
ของหวานที่หลัง
อะไรเผ็ดอ่ะ
เนี่ยผู้พันอะไรอ่ะ ผู้พันไก่กรอบอ่ะ
น่ะ พอกินไก่ไหมวะ น้ำ
โอ้ เอาปีกเราไม่ได้เหรอปีกหนึ่ง เอาทำไมทะเลอย่างนี้ล่ะ มันเป็นแบบไก่กรอบแบบ จะอร่อย
อืม
ไก่กรอบผู้พัน ลองกินมืออ่ะรสชาติมันเป็นแบบ
อร่อย
หน่อยก็กิน
โอ้ยอย่าทำใหญ่ มันเผ็ด
เอามีข้าวด้วยดีกว่า
เอ้าก็มีข้าวไง ข้าวไก่กรอบผู้พันก็ยังบอก ร้อน
มันร้อนคายออกก่อนก็ได้
เป่าเลยห้าห้าห้าออก
คายวางก่อน เดี๋ยว แก้วใส่เป๊ปซี่ก่อน
มันมีแก้วให้
แก้วอยู่ไหนอยู่ตรงนั้น
มันไม่มีมันไม่ให้แก้วเดียวเนี่ย
ฮะ แก้วเปล่าไม่มีเหรอ
เงอะ ไม่ให้
เติมมาเรื่อยๆนี่เหรอ
เราก็เติมเรื่อยๆนี่มันเป็นชุดเลย139ต้องมีแก้วน้ำแก้วหนึ่งเราขอน้ำแก้วเราบอกน้ำเปล่าไม่มีแล้ว
โอ้ แทนที่จะขอ แทนที่จะขอแก้วเปล่า
ขอแล้วมันไม่มีให้แค่นี้เป็นชุดเขาโอ้ยังไม่หัวใจอีกเนาะ
นะ อืม มันร้อน
โอ้เนาะ
ไม่พี่รู้เปล่าเขาบอก
มา
ค่อยๆกิน
ห้ามทำแบบนี้ เขาบอกห้ามทำแบบ
อืม
คายออกก่อนก็ได้ตัวมันร้อน
อืม อืม
เดี๋ยวลิ้นไหม
อืมเดี๋ยวขอหาหน้าที่กัน เอาแสบอยู่มันบอกเปรี้ยวๆขึ้นลาบเนาะ
โอ้ก็ลาบไก่กรอบไปแหละ
อืม
สิ่งที่ถูกกินไปแล้ว
เมนู ไก่ผู้พันกรอบเขาบอกกรอบไปดี
เป่าอ่ะกินก็บอกมันร้อน ค่อยๆกินหน่อยไม่มีใครแย่งหรอกลูก
เขาไม่หิวอ่ะ
ก็กินอันนี้ก่อนแล้วค่อยกินไอติม
อยากกินน้ำเปล่าไม่อยากกินน้ำ
อืม
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่น้ำอัดลม เพราะมันไม่เคยกินไง
คุณโดนัท โอ้เผ็ด คือลาบเฮาล่ะ ลาบแล้วไปทอดกรอบๆนะมาคลุกนะ
ทอดกรอบแล้วมาลาบ
ทอดกรอบๆแล้วมาลาบ เปรี้ยว ข้าวไก่กรอบ
ข้าวลาบไก่กรอบ
ลาบ
เขาเขียนว่าข้าวไก่กรอบผู้พัน
เหมือนยำ
ทำไมเอาซอสพริกมาเยอะแท้
แม่ก็เลยลอง
ทำไมมี KFC สองฝั่ง
อันนั้น
เนื้อย่างโอเค
คนละร้าน
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกด
อันนั้น
ติดตาม กดไลค์กดติดตามช่อง
เขาจะเน้นเป็นแบบเบอร์เกอร์
เต็งตองชาแนลเลยนะจ๊ะเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้าเป็นน้องใหม่ใน วงการ YouTube จ้าฝากเลยนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะ